พอได้รอพี่อยากร่วมชีวิตกับแม่หา
One, two, three, come on!
Come on, come on.
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟ
เริ่มการแข่งขัน อ่า
ซี สบายดี พ่อพ่อแม่ทั่วโลกก็แล้วกันเด้อมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศช่วงเรือ
ทางกรรมการยาดาเข้าไปเด้อ
อยู่ที่วัดบ้านหนองลำจัน
กรรมการจุดปล่อย
เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง
อ่า
ตอนนี้เพิ่นกำลังสิกาเกมการแข่งเรือเรือยาว บรรยากาศพี่น้อง สองฝั่ง แม่น้ำพี่น้อง หรือว่าเพิ่นเอิ้นว่าวังวังหอคุณเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าอันนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจนำผู้อุปถัมภ์ก็คือพอออกคุณเลิศอ่าเจ้าของพงศรี
นี่เป็นบรรยากาศใน
อ่าแคมน้องน้ำวังหอคุณ ประกอบส่วนเข้ามา หนึ่งแสนกีบหนึ่งแสนกีบอ่าก็ขอขอบคุณขอบใจขอให้พอเลิศที่ได้ประกอบส่วนในงานในมื้อนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญปรารถนา ควรพอถ่ายทอดสดกับคณะจากนครหลวงเวียงจันทน์ ก็เดินสุขสวัสดีทั้งบรแขกบรทานเนาะที่มาในงานแข่งขัน เรือสวงเรือยาวประเพณีเนาะของชาวบ้านหนองลำจันทน์เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตของพวกเรา ในท้ายปี สองพันยี่สิบสามเนาะที่ได้จัดขึ้น เนาะในวันที่เจ็ดที่แปด เดือน สิบ สองเนาะของปี สองพันยี่สิบสามเนาะ สำหรับแจ้งให้เรือ ทีมงานของเรือแต่ละเล่มแต่ละลำที่เดินทางมาเข้าร่วมในการแข่งขันกีฬาเรือยาว หรือว่ากีฬาเรือ สวงเรือยาวของชาวบ้านหนองลำจันทน์ของพวกเราเนาะให้ขึ้นสู่ทุ่นปล่อย เนาะให้ขึ้นสู่ทุ่นปล่อยเลยเนาะ เพราะว่า รายการแต่ละรายการนี่โบจะเป็นรองน้ำที่หนึ่งรองน้ำที่สองรองน้ำที่สามในคาบเศร้าเนาะเพราะว่าพวกเขาคณะกรรมการของพวกเขาได้ย้ายตารางให้ทีมงานหรือว่าหัวหน้าเรือทีมงานที่เดินทางมา เอาเรือสวงมาแข่งขันในงานประเพณี ประจำปี สองพันยี่สิบสาม นี้เนาะขอให้ขึ้นสู่ทุนปล่อยเนาะเพราะว่าคณะกรรมการของพวกเรานี่เตรียมพร้อมแล้วนะตอนนี้เนาะ ถือว่าหลังจาก เปิดหน้าน้ำห้องตีสร้างน้ำดองแล้วแล้วเนาะคณะกรรมการรุ่นปล่อยหรือว่าคณะกรรมการจุดปล่อยเรือจะได้ปล่อยเรือ ลองที่หนึ่งเนาะ สำหรับเที่ยวที่หนึ่งมีแมนไซ เนาะ ถือว่าทีมเรือ
เป็นทางทีมงานของตุ้มพี่น้อง ทีมงานของตุ้ม โอ้ อันนี้ทางทีมงานกองเชียร์ผู้สาวกองเชียร์พี่น้อง นี่ครับเป็นทีมงาน เชิงเรือ ทีมงานเชิงเรือ หรือว่าทีมงานเชียร์เรือ อยู่หนองลำจันพี่น้อง อ่าพี่น้องเป็นคนงามๆสำนักงานทีมงานของตุ้มพี่น้อง อันนั้นก็เป็นทางทีมงานของตุ้มโอ้โห สุดยอดเลยทางทีมงานของตุ้ม อันนั้นก็เป็นทางทีมงานของตุ้มพี่น้อง ปอ แพ้จะชิลมพี่น้อง thank you thank you โอ้ผู้สาวคนงามพี่น้องเอ้ย ว้ายมางามแท้เนี่ย อ่ามีมีแต่คนงามๆพี่น้องมีแต่คนงามๆสวยๆ ว้า เบิ่งไงพี่น้องมีแต่คนงามๆเลยมีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลย มาพี่น้องอย่าลืมปืนพี่น้องปืนยังมีอยู่ ทางทีมงานผู้สาวเชเฮือพี่น้องมีแต่คนสวยๆงามๆยอมรับเลยว่ามีแต่คนงามๆผู้สาวน้องลำจันพี่น้อย ผู้สาวสาวสาวน้องลำจันมาเนี่ย
โดยแม่นอยู่หนองลำจันหมดแม่นหมด มาตูดเด้อมื้อแลงเด้อ ถือเงินมาละลายเด้อคันสิมาตูด
ปาดพี่น้อยสอนอืม มีแต่คนงามๆผู้สาวน้องลำจัน นี่คนนี้แห้งงามพี่น้อย
อันนี้กลุ่มกลุ่มเนื้อ อันนี้ก็เจ้าภาพไม่ได้เจ้าภาพไปเลยเด้อมาเด้อ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่คือสิ่งดีๆต้องการพ่อเคยถึกเจาะถึกเจาะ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 ถึกเจาะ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 
โอ้ถึงเจาะนะ
เห็นบ่ของเด็ดเห็นบ่ อยู่ไหน ข้างหน้านี่เหรอคำเอ้ยโอ้อาสาวแม่ห้างนางนี่นา ที่ดี ลีเดอร์โซมากาโอ้สวยมากเลยเนาะนั่นนี่คือสิ่ง ดีๆต้องการเพราะเคยถือจอ ถือจอถือจอจอจอถือจอถือจอเอาจอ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 โอ้ลูกสาวแม่วันนี้เกิดแล้วเนี่ย ลูกสาวแม่วันนี้เกิดแต่เนี่ยแล้ว สาวแม่ สุดยอด เคยถือจอโดนไอ้ที่มาให้คนมาตามสารกันบ่หากันสารวันบ่หาต้องจะทอได้บ่มีอยากพวกชีวิตกับแม่หา
เออจะกอดข้ากันอยู่จะหับข้ากันมาอยู่เออเจ้าสีนี้คอยกระบอยหนีเออจะกอดข้ากันมาอยู่เออ เทพสอนไซมาจากไหนเทพสอนไซนำได้บอลนำได้มา นำได้บอลมาฮอดเครื่องสนามเครื่องสนามลั่นนี่ลงของสองลั่นนี่ลงของสองกดเข้ามาเทียเข้ามาจูจี้สูสีกันเข้ามาจูจี้กันสีกันเข้ามาลั่นนี่ลงทองลั่นนี่ลงทองอยู่รองน้ำที่มาลั่นนี่ลงทองหนีได้บ่หนีได้บ่เทพสอนไซเทพสอนไซนำได้บ่เทพสอนไซเทพสอนไซนำได้บ่ลั่นนี่ลงทองลั่นนี่ลงทองห้าสี่สามสองหนึ่งเข้าเส้นไซไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสำหรับเรือทั้งทีมสองเหลี่ยมสองลำก็ระหว่างเรือ ทีมเรือเทพสีสองไซเราอยู่รองน้ำสีแดงพบกับทีมเรือ เครื่องสนามเครื่องสนามสี่ร้อยเมตรเครื่องสนามสี่ร้อยเมตรมาจากไหนคุณสำลักคนคุณสำลักคน อยู่รองน้ำสีแดงคุณกำลังพลอยู่รองน้ำสีแดงหกน้ำตีเรือเทพสอนไซอยู่รองน้ำสีฟ้าอยู่รองน้ำสีฟ้าว่าจะไหนน้ำได้บ่น้ำได้บ่รองน้ำสีฟ้าน้ำรองน้ำสีแดงได้บ่คุณกำลังพลคุณกำลังพลหนีได้บ่หนีได้บ่อยู่รองน้ำสีแดงต่างคนต่างคนต่างคนต่างไปโจจีสูสีกันกลับบ้านมาดิว่าจะไหนลอยมาสุดท้ายทำเอาไว้มาสุดท้ายลอยมาสุดท้ายต่างคนต่างคนต่างคนต่างกันต่างคนต่างไปนายหัวสั่งสั่งสั่งเลยห้าสี่สามสองหนึ่งเข้าเส้นไซไปเลย อ๋อ อ๋อสำหรับเรือลำที่เจ็ดก็คุณคำลำพุทธจะเป็นอยู่รองน้ำสีแดงก็สำหรับคณะกรรมการประชาสัมพันธ์เห็นอยู่แม่ทางทีมละทีมเรือ
ขอบคุณขอบใจเด้อทางเจ้าภาพบ้านนอนลำจันทร์พี่น้องเพิ่นเพิ่น ย่อเข่าเด้อพี่น้องเอ้ยของกินเนื้อเป็นแต่แนวแซ่บๆเลย นี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังรับประทานนะเพิ่นย่อแขกย่อคนพี่น้องเอ้ยทางบ้านนอนลำจันทร์ใจดีใจดีเด้อพี่น้องเอ้ย อืม มากินข้าวมากินข้าวกันนะ โอ้เพิ่นใจดีดีพี่น้องเอ้ยป้าดเพิ่นย่อข้าวย่อน้ำพี่น้องเอ้ย มีตำบักหุ่งพี่น้องมี ทอดปลามีอ่าลาบปลาโอ้แซ่บๆทั้งนั้นเลย อ่ะขอบใจขอบใจพี่น้อง
ประชาสัมพันธ์เด้อรถจักรแม่ บ่อยากให้ลงมาให้เห็นบอลเครื่องเสียงลายหัวไซ
สีลงชมอยู่รองน้ำสีแดงสีลงชมอยู่รองน้ำสีแดงพรพากันทุกท่านพรพากันทุกท่านนำได้บ่นำได้บ่นำได้บ่ พี่น้องเอ้ย น้อง รองน้ำสีฟ้าสีธนชัยนะว่าสีธนชัยนะว่าดีเลยบ่ดีเลยบ่ดีเลยบ่สังเวียนกันตีนำได้บ่นำได้บ่ถ้านำได้บ่สังเวียนกันตีสังเวียนกันตีนำได้บ่สีธนชัยสีธนชัยนะว่าทาเพิ่นนะทาเพิ่นนะทาเพิ่นนะสีธนชัยนะว่าทาเพิ่นนะทาเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย ให้ทาเอาบ่ทาเนาะ
เอาไปไปตีแล้วพ่อ คือสีถนนชัยเพิ่นว่าเนาะเอาชนะสังเวียนไก่ตี อ่ะบ่เป็นหยังเนาะได้เสียบ่ว่ากันเนาะอ่าเป็นน้ำใจนักกีฬา
เจ้าถือว่าสีถนนชัยนาวาอยู่รองน้ำสีฟ้า อ่าถือว่ารองน้ำที่เก้าดิแมนเที่ยวที่เก้าดิแมนสีถนนชัยนาวาเอาชนะทีมเรือ หัวจะเพียงกันอยู่ยังกอดคอกันไม่อยู่เออ ได้หัวคอคอได้ได้พัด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 เอาคนยังบอกมึงบอกบอกมาถึงเออยังหักแพ้กันอยู่ยังกอดคอกันไม่อยู่เออเอาจับเลยเอาต่อเลย ออกมาแล้วออกมาแล้วพี่น้องถึงสนามระวังเรือสองเหลี่ยมสองลำพรเจริญอยู่รองรำสีแดงพรเจริญอยู่รองน้ำสีแดงเทพแสนคำอยู่รองน้ำสีฟ้าต่างคนต่างคนต่างคนต่างพายตอนนี้จูจี้สูสีกันออกมานายไทยสั่งลุยนายไทยสั่งคอนายไทยสั่งลุยนายหัวสั่งควันนายหัวสั่งควันนายหัวนายไทยสั่งควันนายไทยสั่งควันเป็นใจสองเหลี่ยมสองลำจูจี้สูสีออกมาลองน้ำสีฟ้าลองน้ำสีฟ้าเทพแสนคำหนีได้บ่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  พอจะลงพอจะลงอาจจะเข้าเส้นชัยไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ท่านตัดสินยังบ่ได้อ้าวเดี๋ยวท่าน
เรือสองเลยสองล้านนี่กำลังขัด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 กันออกมาพี่น้องตั้งใจตั้งใจใจพี่น้องคู่นี้เป็นคู่เอกเบิ่งน้ำจากกากากาเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อคู่นี้คู่เด็ดเผ็ดมันเพิ่นว่าเออเส้นอ่าเส้นเออเพิ่นว่าเฮือเส้นมาจะลาสะพานเด้อนี่นะเพิ่นว่าไร
ขายับขาซ้ายก้าวขาขวาออกมาทางสองภาคฟังพี่น้องเลยสามสองภาคฟังสนามแข่งเรือบ้านหนองลำจันเมื่อจะพากับพ่อเดือนแน่นอนเดือนแน่นอนระหว่างเทพทักษิณเทพทักษิณเทพทักษิณพบกับทีมเรือลาสะพอนลาสะพอนลาสะพอนอยู่ฝั่งน้ำสีฟ้าอยู่รองน้ำสีฟ้าว่าจะไหนออกมาแล้วออกมาแล้วทางเครื่องสนามลอยมาสู่ไทยลอยมาสู่ไทยทางสนามทางสนามของเราลาสะพอนเทพทักษิณมาจากไหนต่างคนต่างคนต่างคนต่างพายจอนนี่จอนนี่สูสีกันมากอดคอกันมากอดคอกันมากอดคอมาปาเซียวรองน้ำสีแดงหนีได้บ่รองน้ำสีแดงเทพทักษิณรองน้ำสีแดงหนีได้บ่ลาสะพอนหัวใจห้าสี่สามสองหนึ่งเข้าเส้นไซไปแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ
ถือว่าบ่ได้ทำบ่ได้แล้วครูนี่ก็